รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, welcome to English Chit Chat.
English Chit Chat เมาส์ไปเรียนไปไม่มีเบื่อกับตูนวรัตน์และก็นุ่นณัชชานันท์เช่นเคย
ใช่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยโอ้โหมีหนึ่งคำถามเลยค่ะด้วยความที่ทำงานกับพี่ตูนมาตลอดตอนแต่งหน้าก่อนเข้ารายการเนี่ยจะเห็นพี่ตูนเนี่ยฟังเพลงตลอดเลย
อืม ครับ
ตลอดเวลา
แล้วก็อ่านสคริปต์
ดูเคลิ้มดูอินมากขอถามหน่อยพี่พี่ฟังเพลงอะไร
ครับ ผมฟังเพลงของศิลปินจากต่างประเทศ
อ๋อเหรอไม่ธรรมดาประเทศอะไรคะพี่
อืม โดมินิกัน
ขอสักท่อน <laughs> มันเป็นมุกใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่รู้หรอกประเทศอะไร มันมันฟังแล้วมันจะมีการ random ตามแนวเพลง
อ่าโอเค
ซึ่งมันก็จะมีทั้งฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกา แล้วก็บางทีมันก็จะมีเพลงประเทศแปลกๆมาจริงๆเพลงจากแบบออสเตรีย
อืม อ่า
เพลงจากแบบฮังการี
อืม
เพลงจากเช็กอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง
อืม อืม
แต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ เพลงมันเป็น globalization แล้วเป็นสากล
ใช่ ถูกต้องไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนเขาบอกว่าเพลงเนี่ยหรือว่า music เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งภาษา
อืม
อ่านะคะที่แบบใช่คนสามารถฟังแล้วก็เข้าใจอารมณ์ของมันได้เหมือนกัน
ภาษาดนตรี คือจริงๆที่พูดมาแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะแบบเฮ้ยเราฟังเพลงต่างประเทศได้อย่างเดียว ชาวโลกเนี่ยเขารู้จักเพลงไทยได้ด้วยเช่นกัน
อืมอืม
ดังนั้นก็มีโอกาสที่นักร้องนักดนตรีไทยนะฮะจะไปเฉิดฉายในระดับโลกได้
ถูกต้องแต่นุ่นก็ยังเชื่อลึกๆนะคะว่าภาษาอังกฤษนั้นมีส่วนช่วยผลักดันให้แบบว่าเพลงในแต่ละประเทศรวมถึงประเทศไทยเองเนี่ยไปสู่
ครับ
global stage
อ่ะงั้นวันนี้นะฮะใครที่เป็นนักร้องนักดนตรีนะครับเรามา
อ่า
chit chat กันดีกว่านะครับเพื่อเตรียมพร้อมในการ go inter ครับ
อืม
เริ่มจากคำศัพท์ก่อนเลยกับคำศัพท์น่าใช้ครับเริ่มจากอาชีพคำเรียกในตำแหน่งต่างๆของวงดนตรีก่อนเลยนะฮะเรามีชื่อมีคำศัพท์ไหนที่ควรรู้กันบ้าง
อืม จริงๆ แล้วเราจะเรียกว่า singer มาตลอดนะตอนสมัยเราเรียนกัน
อืม
sing ก็คือร้อง singer ก็คือนักร้องอย่างเงี้ยค่ะ
นักร้อง
สมัยนี้เหมือนจะนิยมคำว่า artist มากขึ้น
อ๋อเป็นศิลปิน
อ่า artist ก็คือศิลปินนะคะภาพรวมทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะตั้งตำแหน่งไหนอ่ะ
อืม ซึ่งจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ดนตรีก็ได้นะ
ใช่
เป็นศิลปินจิตรกรก็เรียก artist ได้
อืม คุณสร้างสรรค์ผลงานศิลปะขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือ
อ่าครับ
artist นะคะอ่ะแต่ถ้าจะมาเจาะจงที่เรื่องของวงการเพลงนี่ก็จะมี
อืม
Singer บางคนจะเรียก vocalist ด้วยเดี๋ยวนี้
อ๋อก็ได้นักร้องนำ
อ่ามาจาก vocal นะคะ vocal คือ
อืม
voice ไงคนที่ใช้เสียงร้อง vocalist นะคะก็คือนักร้องนำ
อืม
หรือจะเรียกเป็น musician อ่าอันนี้ที่เป็นนักดนตรีละในมุมของนักดนตรี
อืมก็ไม่ว่าคุณจะเล่นชิ้นดนตรีไหนๆก็เรียก musician ได้หมด
ใช่ musician นะคะ หรือว่าถ้าเรียกเป็นชื่อของเครื่องดนตรีก็ได้ เช่นถ้า piano ก็จะเรียกว่า pianist
อ๋อเป็นมือเปียโนอืม
นักเปียโนอ่าหรือว่าถ้ากีตาร์ก็ต้องเป็น guitarist
อ๋อไม่เป็น guitar นะ
เอ่อ guitarist นะคะ guitarist แต่ย้ำนิดนึงคำว่ากีตาร์เนี่ย บางคนอ่าน guitar guitar จริง ๆ แล้วเนี่ย stress ให้ถูกคือ guitar
โอ้เน้นเน้นคำหลัง
ใช่ guitar นะคะ guitar นอกจากนี้มีอะไร
กีตาร์ ครับ
drum อ่า drummer ก็ได้
อืม
มือกลองนะคะ drummer อย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งทุกๆ คนเนี่ยก็ล้วนเป็น artist กันไปหมดเลยนะคะที่สำคัญคือทุกคนสามารถ
อื ม
go inter ได้ เอาคำนี้ไปไหม
ครับ
เพราะว่า go inter เราก็พูดทับศัพท์แล้วเราก็ย่อให้เรียบร้อยเลย
เออ
เป็น go inter เลยนะคะ ถ้าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษจริงๆ เนี่ย go internationally ก็คือไปในระดับ
อ๋อ สากล
อ่าหรือจะบอกว่า
ต่างประเทศ
go globally ก็ได้ globally นะคะมาจากคำว่า
อืม
global ที่แปลว่าระดับโลก
อ๋อ
แล้วก็เติม ly go globally อ่าคือไปในระดับโลกแล้วเรียบร้อยแบบเนี้ยทุกคนสามารถโด่งดังกันได้หมดตอนนี้มันไม่มีพรมแดนอ่า
ครับ อืม ครับแล้วมีคำศัพท์ไหนอีกที่อยู่ในหมวดหมู่วงดนตรีที่ควรรู้
ศิลปินเดี่ยวเนี่ยเขาจะเรียกว่า soloist
อืม
เออนึกถึงพี่ว่าน
อ่าใช่ใช่ชื่ออัลบั้มเขา
ว่าน soloist นะคะ soloist ก็คือศิลปินเดี่ยว ขณะเดียวกันถ้าไม่ได้มาคนเดียว ผมมาเป็นทีม เราใช้คำว่า band
อืม band B A N D
นะคะคำว่า band ถูกต้อง อันนี้ต้องย้ำนะ
ครับ
B A N D เพราะบางคนตื่นเต้นจัด โอ้ boy brand
ไม่มีแบรนด์นั่นจะแปลว่ายี่ห้อตราสินค้า
ไม่ได้ อ่านะคะ ยี่ห้อสินค้าแบบนั้นเพราะนั้น boy brand ไม่มีนะคะ เราจะเรียกว่า boy band
ใช่แบนแบบแบนแบนเลยแต่ว่าเติมด่อเด็กกลันเพราะว่าสะกดด้วยตัวดี
ก็คือ ใช ถูกต้อง B A N D แต่ย้ำนะคะ ต้องมีตัว D ด้วยเพราะอะไร ถ้า ban เฉยๆ B A N ban
โอ้ยมันถูกแบบแบนเลยนะ
ก็จะแปลว่า ban เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ
อืม
B A N ban ที่แปลว่าห้ามถ้า
อืม
B A N D band ที่แปลว่าวงดนตรี แต่ถ้า B R A N D brand
ยี่ห้อ
ใช่คนละเรื่องกันเลย
ครับ ซึ่งจริงบอยแบนด์เนี่ย band มันจะเป็นอื่นๆที่ไม่ใช่บอยแบนด์ก็ได้นะเช่นแบบ
อืม
rock band
อืมได้
ก็เป็นวงดนตรีร็อก
ใช่นะคะ หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอ่อพวกแบบเอ่อ jazz band อย่างเงี้ยก็ได
อืมแจ๊ส band ก็วงแจ๊ส
้นะคะ ได้หมดจะเป็นวงดนตรีอะไรออเคสตราเลยก็ได้เออ
เออก็ได้แต่เราจะไม่ใช้ girl band นะจะเป็น girl group แทนนะ
เราใช้ girl group
เออ
อาจจะเป็นกิมมิกไง boy band ยัง บี บี เลยอะ
อ๋อเออเออเป็นไปได้เป็นไปได้เพื่อความสนุกในการใช้ภาษา
girl group ก็ girl group กก G G อ่าใช่ไหม ถูกต้องเป็นสีสันนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเอามาฝากกันกับเรื่องของคนที่ทำงานเรื่องของการ
อืม
entertainer อะเนาะ
ทีนี้เวลาเราฟังเพลงแล้วรู้สึกโหเราอยาก ชื่นชมเขาอะ
Melodic
เหมือนเมโลดี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วมาจาก melody คือจังหวะเพลงท่วงทำนองของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย oh it's so melodic ก็คือไพเราะมาก
อืม อืม ทำนอง โอ
สละสล้วยมากอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือจริงๆนุ่นว่านะ เอาอันที่ใช้บ่อยที่สุดเลยจริงๆ beautiful
โอ้สวยงามเนี่ยเหรอ
ใช่คำว่าสวยเนี่ย beautiful เนี่ยไม่ได้ใช้ชมแค่ว่าอะไรที่มันสวย แต่หมายถึงว่าเสียงที่มันเพราะก็ได้
อืม
และไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เสียงเพลงอย่างเดียวนะคะ นี่คุณตูนคะดิฉันทราบมาว่าคุณนี่งานแน่น
อืม
ๆ เลยนะคะ
สาธุครับ
เออเนี่ยงาน voice talent การลงเสียงเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าเสียงของเขาเนี่ย so beautiful
อ๋อเราจะไม่ใช้ว่าโอ้
อืม
your voice is handsome
เออไม่ไม่ไม่ต้องแบ่งแยกเพศเลยใช่เอาง่ายๆคือเสียงของเขานี่ดูสวยเสียงนุ่มเสียงเพราะนะคะเพราะฉะนั้น
เราจะแบบ is beautiful โอเค
beautiful อย่าเจาะจงว่าแปลว่าสวยอย่างเดียว แปลว่าเพราะแปลว่าดีก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืมโอเคโอเค
beautiful นะคะ beautiful
หรือคุณจะชมว่าแบบ perfect
อืมได้ perfect uh fantastic ก็ได้
อืม
fantastic ก็คือโอ้โหดีเยี่ยม superb ก็ได้
ครับ superb
superb นะคะก็คือดีเลิศนะคะดีเลิศ
อ่า อ่ามา super แล้วก็เติมตัว b
ใช่
ลงท้าย
นะคะ แต่ไม่ว่าจะเจออะไรดีเลิศมาเมื่อเพลงจบหรือการแสดงจบเป็นมารยาทอย่างหนึ่งเลยนะเวลาที่เราไปฟังเขาโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะพอจบปุ๊บ
อืม ครับ
give a big round of applause
อ๋อปรบมือให้กับคุณนุ่นนัชน่าน
ใช โอ้ thank you very much อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะบอกว่า
เป็นต้น
big round of applause นะคะ big round ก็คือขอตบมือใหญ่ ๆ สักรอบหนึ่ง big round of applause
อื ม หรือถ้าจะให้ลุกขึ้นยืนเพื่อปรบมือก็ standing ovation
อ่าใช้ได้เลยก็คือลุกมือขึ้นมา
ลุกขึ้นยืน
<laughs> นะคะ
อืมครับ
รัวมือแบบนี้อ่ะก็เป็น
ให้เกียรติศิลปินนะครับ
ใช่ถูกต้องแล้วเขาจะมาโค้งนะเออ
มีเรื่องสำนวนบ้างไหมเห็นคุณบอกว่ามีสำนวนเกี่ยวกับดนตรี
อ่ะ
ดีๆอยู่เยอะแยะหลายอย่างเลย
เอามาฝาก สาม สำนวนแล้วกันนะคะ ที่เกี่ยวกับดนตรีเอางี้ดีกว่า อย่าเพิ่งเรียกว่าเป็นสำนวนที่เกี่ยวกับดนตรี เป็นสำนวนที่เอาคำในวงดนตรีเนี่ยมาใช้
อ๋อมาใช้ในบริบทอื่น
อ่าแต่ความหมายเนี่ยเอาไปใช้อย่างอื่นได้ เอาอันแรกก่อน
ครับ
เราบอกว่า music เนี่ยแปลว่าเพลงใช่ไหมคะไปเจอสำนวน
อืมอืม
music to my ears
เฮ้ยได้ยินเสียงเพลงที่หูของฉันเนี่ยเหรอ
เออ แล้วพอเราบอกว่า
ใครเปิดเพลงอะเป็นต้นอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เออถ้าแปลตรงๆจะเป็นแบบนั้น แต่สำนวนมักจะมาแบบไม่ตรงตัวเลยสักที
เออเออ
แปลยังไงก็แปลไม่ถูก
อืม
music to my ears นะคะ จริงๆ feel ก็คือมีข่าวดีเป็นเรื่องที่น่าฟังมากเลย เขาก็เลยเปรียบเทียบเหมือนเพลง เรื่องนี้มันช่างดี เช่นสมมติพี่ตูนบอกถูกหวยงวดนี้
อ๋อ
โอ้โห this is such a you know
เข้าใจแล้ว
it's like music to my ears โอ้โห
เหมือนมีเสียงดนตรีดังขึ้นในหูของฉัน่
ใช
อันนี้สำนวนที่หนึ่ง
อ่ะสำนวนที่สองอ่ะ face the music อ่าลองทายแปลว่าอะไร
face ใบหน้าเราเนี่ยเหรอ
อ่า face the music เออ
หน้าแล้วมีเสียงเพลงบนหน้า
เออ จะแปลว่าอะไรสำนวนมันยากตรงนี้แหละภาษาอังกฤษ
มันมันจะคล้ายกับเมื่อกี้ไหมคือแบบหน้าตาชื่นมื่นเหมือนมีเสียงดนตรี
ยิ้มแย้มแจ่มใส
เออเออมีโน้ตปรากฏโดเรมีฟาโซลาซิโดอย่างเงี้ยเหรอ
เออ คำตอบก็คือ
อ้าว นี่ไม่ใช่
Face the music แปลว่าจงยอมรับผลของการกระทำของคุณ
ไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับ music เลย
เออแปลกไหมแต่สำนวนเรามักจะเนี่ยค่ะ บอกไปแล้วเดาไม่ได้ face ในที่นี้นะคะ เป็นคำเป็นคำกริยา
อ๋อ
face เป็นคำนามแปลว่าหน้าก็จริง แต่ face เป็นคำกริยาแปลว่าเผชิญก็ได้
อ๋อเผชิญหน้าอ่ะ
เผชิญหน้าหรือต้องเจอกับอะไรสักอย่าง ซึ่งในที่นี้เขาบอกคุณก็เจอกับดนตรีของคุณไปแล้วกัน face the music มันเลยแปลว่าเวลาที่เราทำอะไรไม่ดีมาเราต้องยอมรับผลของการกระทำนั้น
อ
ส่วนมากมักจะใช้ในเรื่องที่แบบไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เอง
ื ม อันนี้คืออันที่สอง
อ่าใช่
มีอีก
อ่ะอันสุดท้ายก่อนจะไปประโยคนะคะ อันสุดท้ายก็คือ play it by ears แปลว่าอะไรไหนทายกันสิ
เล่นโดยหู
ใช้หูเล่น ไหนลองสิทำได้ไหมเฮ้ยบางคนกระดิกหูได้นะเดี๋ยวก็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 
ไม่ ผมผมไม่ใช่หมานะครับผม คุณจะไม่ให้ผมกระดิกหูอะไรในรายการ แปลว่าอะไรดีกว่า แปลเลย แปลว่า อะไร
Play it by ears คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
อ๋อ
ก็คือเหมือนแบบไม่ต้องมีแผนอะไรอ่ะไม่ต้องมีแผนการอะไร play it by ears
อ๋อ
ไปว่าเอาตรงนั้นเลย เออไปด้นเอาไปจัดการเอาตรงนั้น
ไป ปล่อยให้มันเป็นไป let it be อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เหมือน ปล่อยให้ yeah let it be you know ปล่อยให้เขาเรียกว่าอะไรสัญชาตญาณของเราเป็นตัวกำหนดเออ play it by ears
อื มคือทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นคำศัพท์ดนตรี
อย่างนี้
แต่พอมาใช้เป็นสำนวนแล้วไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องเพลงเลย
เออใช่
แต่สามารถนำไปใช้ได้นะฮะ
ถูกต้องค่ะ
เอาละเรื่องคำศัพท์ไปแล้วมาดูประโยคกันบ้างดีกว่านะครับ กับประโยคน่าจำครับ สมมุติว่าผมเป็นนักดนตรี
อืม
ผมแต่งเพลงมาแล้วผมอยากจะให้คุณเนี่ยเฮ้ยลองฟังหน่อยผมมี
โอ้โห
demo
อืม
demo ยังไม่ได้ปล่อย official เลยเฮ้ยนุ่นพี่มี
อืม
demo ลองฟังดูหน่อยช่วยฟังและคอมเมนต์
โอเค เอาจริงง่ายสุดก็คือ here's my demo ก็ได้นะ here's the demo เออ
ง่ายไปไม่เอาเอาแบบสละสลวยหน่อย
เอานี่ไง demo ผม อย่างเงี้ยนะคะอ่ะถ้าเอาจะ
เอาเพลงใหม่ก็ได้ไม่ต้องเป็น demo
อ่ะ สมมุติว่าพี่ตูนแต่งเพลงมา เอาการแต่งเพลงดีกว่านะคะ
อืม
เราใช้คำว่า compose อ่า
โอ้ ครับ
compose a song เนี่ยก็คือการแต่งเพลงขึ้นมา เพราะฉะนั้นพี่ตูนอาจจะบอกว่า hey นุ่น I'm compose a new song เฮ้ยได้พี่เนี่ย
อืม
compose เพลงขึ้นมาใหม่นะ ก็คือพี่พี่แต่งเพลงใหม่
อืม
Do you wanna hear it
อืมอยากฟังไหม
เอ้ ยอยากฟังไหม
ถ้าคุณตอบว่า no ก็จบ
ใช่
แต่ก็ฟังหน่อยเป็นมารยาท
ฟังหน่อยโอเคก็ได้ค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
หรืออาจจะมาแบบว่าแทนที่จะบอกว่า do you wanna hear it อาจจะเปลี่ยนเป็นว่าโอเค
อ่า
can you please listen to my new song
อ๋อขอร้องนะ
ให้คุณช่วยฟังโอ
ช่วยฟังหน่อย้นะฮะ
แล้ว feedback หน่อย
ที่ ที่ต้องใช้ compose เพราะอย่างนี้คือถ้าบอกว่า write a song มันอาจจะเป็นเนื้อเพลง แต่ compose เนี่ยมันจะเป็นเพลงที่มีดนตรีมี groove มีเมโลดี้ต่างๆ
อื ม ใช่
ประกอบเป็นหนึ่งเพลง
ถูกต้องประกอบเป็นเพลงเราก็เลยชอบเรียกคนคนนี้ว่า
ครับ
composer นั่นเอง
หรือว่าคุณกำลังจะมีงานใหม่ นอกจากสอนภาษาอังกฤษเป็นพิธีกรแล้วคุณกำลังจะเป็นศิลปินเดี่ยว
ค่ะ โอ้โห
คุณกำลังจะบอกข่าวดีนี้ให้กับแฟนๆ ETV ได้รับรู้
ตื่นเต้นมาก นี่ทำให้นุ่นนึกถึงคำใหม่ เอาคำนี้ไปค่ะ เดี๋ยวนุ่นพูดเป็นประโยคไปเลยแล้วกันนะคะ
อืม
I'm debuting next month as a soloist นี่ก็คือนุ่นกำลังจะเดบิวต์ตัวเองแต่คำที่น่าสนใจคืออันนี้แหละ
เดบิวต์
นุ่นแปลประโยคนี้ให้ก่อน คือนุ่นกำลังจะเดบิวต์ตัวเองเนี่ยนะคะ ในเดือนหน้าแล้วในฐานะศิลปินเดี่ยวก็คือ soloist
ครับ
แต่คำนุ่นพอยอยู่คือคำว่า debut D E B U T ที่ไม่อ่านว่า ดีบัต
อืม
<laughs> นะคะไม่อ่านว่า ดีบัตคำนี้อ่านว่า debut
เดบิวต์
debut นะคะ แปลว่าการปรากฏตัวในที่สาธารณชนครั้งแรก
แจ้งเกิด
อ๋อจะบอกงั้นก็ได้แจ้งเกิดหรือการครั้งแรกเลยอะสมมุติว่าพี่ตูนกำลังจะต้องแบบเดบิวต์เป็น
อืม
singer ครั้งแรกอย่างเงี้ยจะแบบคว้าไมค์ครั้งแรกเดบิวต์ในฐานะนักร้องเดบิวต์ในฐานะนักแสดงเช่นนักแสดงอย่างเงี้ยอ้าวแน่นอนเขาจะเล่นหนังครั้งแรก
อืม ครับ อื มเยอะแยะเลย
เรื่องแรกที่เขาจะเดบิวต์อย่างเงี้ยนี่ก็สามารถใช้คำนี้ได้นะคะเมื่อกี้นุ่นใช้คำว่าเดบิวต์ไป
อ๋อ ครับผม
หรือถ้าใครบอกโหยากจังเลย ผ่อนลงมานิดนึงก็ใช้คำนี้ก็ได้ ถ้าจะบอกว่าเนี่ยนุ่นจะเป็นศิลปินใช่ไหมนุ่นก็บอกได้ว่า I'm excited to announce my debut
อืม
มา I'm excited คือนุ่นตื่นเต้นมากเลยพี่ตูนที่จะ announce เออ
ที่จะได้บอกให้ทราบ
ที่จะประกาศให้พี่ตูนรู้ว่าอะไรรู้ว่าเดบิวต์นุ่นจะมา next month นะ
ผมก็ oh really แล้วก็ถามต่อใดๆศิลปินแบบไหนค่ายอะไรยังไง
yeah แบบเนี้ย อ่าก็ไปบอกต่อกันได้นะคะแบบนี้
นะฮะ อ่ะปิดท้ายอีกสักประโยคแล้วกันก่อนจะหมดเวลาเกี่ยวกับแวดวงดนตรี
ค่ะ เอาเป็นประโยคที่บอกว่าความชอบแล้วกันเพราะยังไงเนี่ยเรื่องนี้เราคุยกันได้เสมอแม้ว่าเราจะไม่ใช่นักดนตรีก็ตามเอ้ยนุ่นชอบฟังแนวนี้เออแล้วคุณชอบแนวไหนนะคะ
อืม อืมใครๆก็ชอบฟังเพลงอยู่แล้ว
เราสามารถบอกได้ อันแรกคือเราชอบฟังแนวนี้ เช่น สมมตินุ่นบอกว่านุ่นชอบแจ๊สอ่าแบบว่า classy classy อีกนิดนึงก็บอกว่า I like jazz music
อ๋อ
ก็ได้ I like or I love jazz music ทีนี้ถามจะถามจะถามพี่ตูนว่าชอบแนวไหน จะใช้คำว่า what kind of music do you like ก็ได้อ่า
อื
what kind of music do you like นะคะ
ม
ชอบแนวไหนคะพี่ตูน
ผมชอบร็อก
โอ้ยนี่
ผมชอบเพลงร็อกมากถึงยุคนี้อาจจะไม่นิยมเท่าสมัยก่อน
ร็อกเลย
ผมก็ยังชอบอยู่
อืม มันก็มีหลายแนวนะ jazz rock
ฮิปฮอป
อ่ะฮิปฮอปก็ได้นะคะ อี ดี เอ็ม ป๊อปร็อกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
ได้หมดพวกนี้ก็คือสามารถเอาไปคุยกันได้ ยาว
เรื่องดนตรีไม่สิ้นสุดรวมถึงเรื่องการเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็เช่นกันนะครับ ถ้าอยากจะทบทวนบทเรียนชมรายการตอนนี้และทุกๆตอนย้อนหลัง คลิกชมได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วกับ English Chit Chat นะฮะ ตูนและนุ่นลาไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ